สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ พบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตลูกนกเขาที่เฮาเพาะเลี้ยงไว้ใหญ่ส่ำใดแล้วพี่น้องครับ เอามาแต่ป่าใหญ่ส่ำใดแล้ว มาดูมาชมกันนะพี่น้องเด้อ ไปจับมาป้อนเหยื่อกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ครบครับ เดี๋ยวเอาสองตัวนี้ป้อนก่อน เอาตัวนี้มาป้อนก่อน อ๋อ เว้ย เนี่ยไม่กิน ไม่ต้องกินเนาะ โอ้ย หิวจัด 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 หิวจัดแล้ว หิวจัดแล้ว ลูกหลายดื้อพี่น้อง มันว่าเจ้าดื้อนะครับ เป็นบ้าคอไปที่ตัว มึนละ ดื้อก็ขึ้นบ้าละ มาพอละ ความดื้อครับ ที่ตั้งใส่ซื่อดื้อครับ บ่อยู่ซื่อครับ กินอิ่มแล้วก็มึน ที่ตั้งซื่อดื้อ นี่ก็ดื้อแน่ มาละแม่ เร็วๆ เร็วๆ มา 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 พี่น้อง มา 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 โอ้ยบ่เพียงเพียง บ่ได้เสียทีละร้อย โอ้ก็กินพ่อปานในพื้นที่ป้อนมันดีดีนี่ มีตัวครบพี่เด้อพี่น้องนี่ครับตัวนึงสิ ไปยัง คู่พี่น้องมึนเห็นไหมครับดื้อครับ ไปคู่ มองมองอยู่ มาทำไมลูกลงมาแม่ มาลงมาลงมา กินบ่นี่กินบ่นี่กินเงี้ยเร็ว นี่ก็ดื้อครับ แต่ละตัวเบิ้งเบิ้งแต่ละตัว ดื้อครับโอ้ยบ่ได้จับบ้าครับบ่เอาพี่น้องนี่ ดื้อก็ลงมา กินมันอิ่มเนี่ย พ่อบ่ได้อยู่ก็ยากดื้อๆนี่ก็โอ้ไข่เล่นๆอยู่ เฮ้ยเจ้าดื้อไปครั้งแล้วนี่ อยู่ซื่อ มานี่มาพี่ เอากินบ่เนี่ย กินอยู่แล้วไปเด้อมึนเขา การให้กินเป็นนี่ มาพี่มาพี่มาพี่ กินขี้หินมันบ่ มาได้ไหมหมูก็กินอยู่พี่ มาได้ไหมขึ้นมา ขึ้นมาดินี่ มึนนี่เดี๋ยวมึนละมึนละ มึนละ ครบสี่ตัวพี่น้องนี่ครับมึนครับโอ้ยอย่ามึนเบิ้ง นี่ก็อิ่มบ่อิ่มบ่รู้หมุนซ้ายหมุนขวาแต่สิไปดื้อขนาดนี้นี่พี่น้องปวดหัว นี่ลูกสี่ตัวนี่ นี่ลูกเป็นนก หมูนี่มึนอันนั้นก็ลงไปกินน้ำอีกแล้วมันดีท้องไข่วะลูก ลงไปกินน้ำอีกแล้วพี่น้อง ลงไปกินน้ำมึนมาซำใดพี่น้องก็มึน ก็มึนก็ดื้อของเบิ่นเอา ลงกินน้ำญาติกันเอา ไปสิไปหยังเดี๋ยวนี้ดื้อนี่โอ้ยบ่ดื้ออยู่บ่ซื่อ บ่ดื้อนี่เนาะ ท่านอิ่มกับมึนครับอันมันกินบ่ได้มันไง เอานี่มาเอา เอาวะนี่ โอ้ย ขี้มึนคักเนาะ ลงไปหยังเนาะ เอาพี่น้อง โอ้ย ขี้มึนดีๆ ลูก วันดีๆ ก็ลงไปล่าง ดื้อมึนกันครับ เอิ้งนี่ก็ได้ กินไม่เงี้ยนั่นนะ นี่เราก็ดื้อ ตัวได้มึนนี่ ดื้อกับมึนกับหมู่ อันนี้ก็อย่าไปกินแต่น้ำ มันสิท้องไข่ ไปพอดี เฮ้ย ขึ้นมาเพีย เซากินน้ำ กินแต่น้ำ เบิ่งป้องดู กินแต่น้ำโลด กินแต่น้ำบ่ยังพอ บ่กินบ่พอ มึนว่า เริ่มวุ่นวายแล้วพี่น้อง เริ่มวุ่นวายแล้ว อันบักดื้อนี่ก็บ่อยู่ซื่อแล้ว ดื้อนี่เขากงไป ไป เอาขึ้นเล็กน้อยเนียง นี่ก็เข้ามาสวัสดีครับพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบายครับ มาอัปเดตลูกนกไปแล้ว